สวัสดีครับพวกเรา Tech เต๊าะๆกันนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเล่าถึงเคสที่เราเคยเจอกันมานะครับ นั่นก็คือปัญหาของโรงงานที่มีการปล่อยน้ำเสียครับ จริงๆการปล่อยน้ำเสียเนี่ยมันก็คือกระบวนการหนึ่งเนาะที่โรงงานที่มีกระบวนการผลิตเนี่ย เขาอาจจะต้องปล่อยน้ำนะครับที่ไม่ได้ใช้นะครับ หรือว่าน้ำที่เกิดจากกระบวนการผลิตเนี่ยลงมาสู่พื้นที่เนาะซึ่งมันก็จะมีค่ามาตรฐานคือคือมันก็คือค่า pH นะฮะว่ามาตรฐานมันจะต้องได้เท่าไหร่ ซึ่งก็จะมีกำหนด เป็นมาตรฐานเอาไว้อยู่นะครับว่าค่ามาตรฐานที่ควรทิ้งนะครับ หรือว่าควรที่จะใช้ในกระบวนการผลิตในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่การดื่มการประกอบอาหารเนี่ยควรได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งปัญหาที่เราพบเจอเนี่ย ก็คือ โรงงานเนี่ย ยังใช้รูปแบบการจดด้วยมืออยู่นะครับ แล้วก็การจดด้วยมือเนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามันใช้เวลาแน่ๆ เพราะว่าเป็นคนจดนะครับ ซึ่ง การใช้คนจดเนี่ยมันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อน หรือมีข้อผิดพลาดได้นะครับ นั่นก็คือหนึ่งสาเหตุที่เป็น pain point ของลูกค้านะครับ ลูกค้ามีเซ็นเซอร์อยู่แล้วนะครับ ที่เราไปพบลูกค้ามา แล้วก็มีระบบ พี แอล ซี อยู่แล้ว แต่ประเด็นก็คือว่าหนึ่งลูกค้าไม่รู้เลยครับว่าตอนเนี้ยค่าน้ำของเขาเนี่ย มันมี ผลเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าไม่ได้รับ report จากคนที่จดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ากว่าคนจะจด กว่าจะได้ report นะครับ ถ้าหากว่าช่วงเวลานั้นจะต้องมีการผลิตหรือว่าต้องมีการปล่อยน้ำลงไปนะครับ แล้วถ้าหากว่าน้ำไม่ได้ค่ามาตรฐานเนี่ยอาจจะถูกปรับเหมือนเคสนี้ได้นะ เคสนี้ลูกค้าปรึกษาผมเพราะว่าโดนปรับมาแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะได้เครื่องมือนะครับในการ ตรวจวัดแบบเรียลไทม์นะครับ ก็คือผู้จัดการเนี่ยเขารู้เลยว่าเฮ้ยตอนเนี้ยค่าน้ำเป็นอย่างไร สอง มีระบบช่วยเตือนเขาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการที่มีระบบช่วยเตือนเนี่ยมันก็ทำให้ ตัวเขาเองเนี่ยนะครับผู้จัดการเนี่ยสามารถรู้นะครับ สามารถสั่งพี่ๆ operator เนี่ย operation เนี่ยนะครับ เข้ามาดำเนินการนะครับ ในเรื่องของการจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าอย่าเพิ่งปล่อยน้ำจนกว่าน้ำจะถูกบำบัดให้มันเป็นน้ำที่มีคุณภาพมากเพียงพอนะครับ ก็อันนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ ข้อมูลเนี่ย ไม่ถึงผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็ เรา เมื่อข้อมูลไม่ถึงแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดปัญหาเรื่องของการตัดสินใจนะครับ ว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อนะครับ ก็อันนี้มันเกิดปัญหา ก็สิ่งที่เราจะช่วยได้นะครับ ก็คือ การที่เรารู้ว่าเฮ้ยเราควรจะต้องทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ขอแนะนำให้พบกับนี่เลยครับ BeRiOt Edge นะครับ อธิบายสั้นๆนิดนึงครับ BeRiOt Edge คือ Edge Computing นะครับ ก็คือ คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ ที่ สามารถเชื่อมโยง อุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆ หรือเป็น ไอ ไอ โอ ที ก็ได้นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยก็คือเซ็นเซอร์วัดค่าน้ำเนาะ ซึ่งเซ็นเซอร์วัดค่าน้ำเนี่ยจริงๆเราสามารถเชื่อมต่อกับ BeaRiOt ได้เลยนะ แต่ว่า โดยปกติแล้วก็จะมีตัว พี แอล ซี นะครับ หรือว่าตัว controller ของระบบวัดค่าน้ำเนี่ยมาเชื่อมต่อกันอยู่นะครับ ซึ่งเราจะทำการดึงนำข้อมูลครับจาก พี แอล ซี นั้นๆนะครับ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยถ้าระบบมันเป็น standalone เนาะ พี แอล ซี เนี่ยมันก็จะมี display อยู่ตรงแผงควบคุมอยู่แล้วนะครับ ว่าค่าน้ำเนี่ยมันเท่าไหร่ แต่มันไม่ทันใจไง ยุคนี้มันต้องเป็นยุคของข้อมูลนะครับ เราจะได้ข้อมูลเราก็ต้องมีตัวไปดึงข้อมูลมันมา และแสดงผลและทำการแจ้งเตือน เราถึงจะได้รับทราบข้อมูลแบบรวดเร็วฉับไวนะครับ BeaRiOt เป็นตัวนั้นครับ เป็นตัวที่ไปดึงข้อมูลมา แล้วก็ สามารถสร้างแดชบอร์ดเพื่อที่จะรองรับ การ monitoring นะครับ หรือว่าการตอบสนองการมองเห็นต่างๆนะครับ ช่วยให้ ระบบของเราเนี่ยที่มันจำเป็นต้องมีคนไปจด เพื่อเอาข้อมูลมาให้ผู้จัดการดูนะครับ มันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือ BeaRiOt นะ แก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับ เมื่อกี้อธิบายไป BeaRiOt เนี่ยสามารถสร้างแดชบอร์ดได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างแดชบอร์ดนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะแสดงค่าต่างๆของตัวมิเตอร์ที่วัดค่ามาตรฐานน้ำนั้นๆนะครับ ว่าเอ้ยตอนนี้มิเตอร์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามที่สี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มีตัวไหนที่ได้ค่ามาตรฐานที่ต่ำกว่าเกณฑ์ไหมนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะให้ระบบหรือหน้าแดชบอร์ดเนี่ยทำการแจ้งเลยนะครับ ว่าถ้าหากค่าไม่ได้มาตรฐาน ก็ให้มันแสดง quality อ่าอาจจะเป็นสีดำแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า อ่าเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ว่าอยากจะให้มันเป็นยังไง เพราะว่าแดชบอร์ดของ BeaRiOt เนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ ในเกจเราอาจจะ แบ่งเกจเป็นกรุ๊ปนะครับเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน อาจจะไม่ได้แบบอยู่ในหน้าเดียวแบบนี้ อาจจะสร้าง เพจเพิ่มเติมนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเพจไปได้ อันนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมดีไซน์เลย เพราะว่า BeaRiOt เนี่ยเราจะมีตัวแดชบอร์ดให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะปรับแต่งได้ อันนี้เป็นเครื่องมือนะครับอ่าส่วนใหญ่แล้ววัด หน่วยวัดต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้ตัวเกจแบบเมื่อสักครู่นะครับ เราก็จะมี tool นะครับที่เป็นการวัดเกจอ่าอันนี้เป็นเกจเนาะหรือว่าจะเป็นผลรวมสร้าง table หรือว่าชาร์ตได้นะครับ เอาชาร์ตเนี่ยมาแสดงว่าเฮ้ย ตอนนี้เนี่ย ค่าต่างๆของ โรงงานของเราเนี่ยเป็นอย่างไร อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ส่วน stat นะครับหรือ status เนี่ยเราสามารถที่จะอ่า สร้างได้เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าผลของค่านั้นๆเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานก็ให้มันขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ต่ำกว่ามาตรฐานหน่อยนึงเนี่ยให้มันเป็นสีเหลืองก็ได้นะครับ มันอาจจะยังไม่มีนัยยะสำคัญ แต่ว่าถ้าต่ำกว่ามาตรฐานมากๆ เป็นสีแดง อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แปะแมปนะครับ ก็สามารถทำได้ ใส่เวลาทำได้นะครับ อ่า ซึ่งโอ้โห เรามีหลายส่วนเลยนะ alarm นะครับ สามารถที่จะ output ออกไป alarm ได้หลายรูปแบบนะครับ อ่า อย่างที่เรามีเนี่ยนะครับ การ alarm ของเราเนี่ยก็จะมีการ alarm แบบผ่าน Line Application นะครับ อ่า เป็น Line Notify Line Notify นะครับ ก็อันเนี้ยปัจจุบันก็จะมีโควต้ากำกำกับเนาะว่าได้ สามร้อย ข้อความนะครับ แต่ว่าเกิน สามร้อย อาจจะต้องเสียตังค์ อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง หรือว่าจะเอาแบบฟรีชัวร์ๆก็สามารถใช้อีเมลได้นะครับ เพราะว่าอีเมลระบบของเรารองรับเนาะ น้ำค่าน้ำเกินมาตรฐานให้แจ้งเตือนอะไรแบบนี้ทำได้นะครับ ซึ่งการแจ้งเตือนเนี่ยนะครับ เราสามารถตั้งเงื่อนไขของเขาได้นะครับ อย่างที่ผมบอก ก็คือดูได้ทั้งแดชบอร์ด แล้วก็แสดงผลเมื่อเราอยากจะให้มันแสดงกรณีที่มันเกินค่ามาตรฐานนะครับ แล้วก็ด้านหลังครับ มันจะมีปฏิทินนะครับ เราสามารถที่จะให้การแสดงค่าเนี่ยนะครับ มันอยู่ใน history นะครับ ก็คือเราอยากจะรู้ว่าเมื่อเดือนก่อนนะครับ หรือว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย เรามีค่าน้ำที่ไม่ได้มาตรฐานวันไหนบ้างนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดูปฏิทินนะ แล้วก็ในเนี้ยก็จะบอกเลยว่าค่าเนี่ยมันเกินค่ามาตรฐานเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีระบุเอาไว้เก็บเอาไว้ด้วยนะครับ เราจะได้ดูได้ง่ายๆนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Data Trend นะครับ ก็คือแนวโน้มต่างๆนะ อ่า ในตัวอย่างอาจจะเป็นอุณหภูมินะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาไปใช้กับเรื่องของค่าน้ำเนี่ย เราสามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะครับ ว่าแต่ละเกจเนี่ยมันมีแนวโน้มของค่าน้ำเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเกจหนึ่งก็จะอยู่ในถังน้ำถังหนึ่งหรือบ่อน้ำบ่อหนึ่งเนาะ เราสามารถที่จะดูได้ว่าเฮ้ยบ่อนี้จริงๆ อ่า เครื่องไม้เครื่องมือหรือถังเนี่ยเราก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ทำไมค่าน้ำมันมีแนวโน้มที่มีกรดสูงขึ้นนะครับ หรือว่ามีค่าด่างที่มากขึ้น เราก็สามารถดูเทรนตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเรามีตัววัดนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ค่าน้ำของเรามันมีการแปรผันแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถย้อนหลังกลับไปดูข้อมูลเนี่ยได้อ่าต้องบอกว่าได้นานมากๆนะครับ เพราะว่า BeaRiOt ของเราเนี่ยเรารองรับตัวตัวเริ่มต้นของเราเรารองรับ สองร้อย แท็กนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลได้หลัก สาม ปีนะครับ สาม ปีนี่คือต่อ สองร้อย แท็กนะ ถ้าจำนวนแท็กน้อยต่อหนึ่งเอทเนี่ย ก็อาจจะเก็บได้มากกว่านั้นนะครับ ดังนั้น ถ้าหากว่าเรามีการเก็บข้อมูลในโรงงานของเรา เรามีการเก็บข้อมูลในองค์กรของเราเนี่ย เราสามารถที่จะย้อนหลังไปดูข้อมูลเกี่ยวกับ Data Trend เนี่ยได้ยาวนานมากนะครับ ก็ถือว่า เราจะได้รู้ว่าให้เราควรจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ หรือว่าแก้ไขส่วนไหน ได้อย่างทันท่วงทีนะครับผม Solution นี้เหมาะกับใครนะ ก็เหมาะกับ ทุกโรงงานนะครับที่ ผมมองว่าเป็นโรงงานผลิตนะครับ ที่ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพของน้ำ พี่ๆเนี่ยสามารถมาปรึกษาเราได้เลยนะ ก็ ไม่ว่าจะเป็นการผลิต หรือว่า อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการผลิต แต่ว่าน้ำก็เป็นปัจจัยในการ ในการใช้ดำเนินกิจการนะครับ แล้วเราเนี่ยต้องมีการปล่อยน้ำเสียลงพื้นที่นะครับ เรามีการบำบัดแล้วหรือยังนะ เราบำบัดแล้วน้ำเนี่ยมันได้คุณภาพ ตามที่ควรที่จะปล่อยแล้วหรือยังนะครับ ถ้าหากว่า โรงงานของพี่ๆนะครับ ต้องมีส่วนในการดูแลเรื่องของน้ำนะครับ ไม่ว่าจะ ผลิตก็ตามนะครับ หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการผลิต แต่ว่าเกี่ยวข้องกับการควบคุมน้ำก็ตาม กรณีที่จะปล่อยสู่แหล่งธรรมชาติเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ BeRiOt Edge ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ต้องบอกเลยว่า อุปกรณ์ของเรานะครับ จริงๆเราก็จะมองเป็นในส่วนของ ไอ โอ ที เนาะนะครับ แต่ Solution ของเราไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับ เรามี Solution ที่เกี่ยวข้องกับ Network นะครับ Network Security นะครับ แล้วก็มีทั้ง พี ดี พี เอ ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ อยากจะให้เราช่วยออกแบบ Solution นะครับ หรือว่าอย่างเมื่อกี้ Dashboard นะครับ เราสามารถที่จะช่วยดีไซน์ให้กับ คุณลูกค้าทุกท่านได้นะครับ ถ้าหากว่าสนใจนะ เพราะว่า ในงานด้านของ ไอ โอ ที เนี่ยเราก็ จะมีการออกแบบนะครับ เรื่องของหน้าแดชบอร์ดตามแต่ละบริษัทอยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยเราช่วยดูแลรวมไปถึงการติดตั้งนะครับ ก็อันนี้ก็สามารถปรึกษาเรื่องของค่าใช้จ่ายได้นะครับ เรายินดีอย่างมากที่จะเข้าไป site survey นะครับ หรือว่า demo หรือ พี โอ ซี ให้คุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยได้สบายใจก่อนที่จะมีการจัดซื้ออุปกรณ์ของเราหรือว่าบริการของเรานะครับ ยังไงใครสนใจสามารถ add Line นะครับ หรือว่าสามารถติดต่อ ทางทีมขายหรือทีมการตลาดเนี่ยได้ทุกช่องทางที่ ท่านผู้ชมได้เห็น กันเลยนะฮะผมก็วิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด Solution ดีๆของเราที่เราจะมีทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะครับผมยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ